เรื่องที่ 3 การคำนวณแบบคอมพิวเตอร์ นักเรียนคิดว่าถ้าเราให้คอมพิวเตอร์เลือกอาหารที่เหมาะกับเราให้ คอมพิวเตอร์จะเลือกให้เราได้ไหมคะ แล้วเราต้องทำยังไงให้คอมพิวเตอร์เลือกอาหารให้เราได้ เราต้องทำการใส่ข้อมูลเข้าไปให้กับคอมพิวเตอร์ เพื่อที่คอมพิวเตอร์จะได้มีข้อมูลในการเลือกอาหารให้เรา โดยมีข้อมูลดังนี้ ประเภทอาหารราคาอาหารความนิยมของอาหาร และนี่คือรายการอาหารทั้งหมด ที่เราได้ทำการใส่ข้อมูลให้กับคอมพิวเตอร์ ต่อมาเรามาดูกันค่ะ ว่านอกจากข้อมูลแล้ว เราก็ต้องใส่เงื่อนไขให้กับคอมพิวเตอร์ด้วย เงื่อนไขนั้นได้แก่ ประเภทอาหารในที่นี้ เราเลือกอาหารหลักนักเรียนรู้ไหมคะ คอมพิวเตอร์จะเลือกอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ คอมพิวเตอร์เลือกข้าวผัดข้าวไข่เจียวข้าวยำและข้าวซอยไก่ ต่อมาเราต้องกำหนดราคาอาหารคือไม่เกิน 40 บาท และมาดูกันว่าอาหารที่คอมพิวเตอร์เลือกมาเกิน 40 บาทไหม ใช่แล้วค่ะ อาหารที่คอมพิวเตอร์เลือกมาอยู่ในเงื่อนไข ไม่เกิน 40 บาท และสุดท้ายเลือกจากความนิยมของอาหารนักเรียนคิดว่าคอมพิวเตอร์จะเลือกอาหารอะไรให้เราคะ ใช่แล้ว ข้าวไข่เจียว เพราะความนิยมสูงที่สุด เรามาดูกันต่อค่ะ ว่าถ้าหากเราให้คอมพิวเตอร์เลือกประเภทอาหารหลักที่มีคะแนนสูงสุดจากการคำนวณสมการ 0.6 คูณคุณภาพ บวก 0.4 คูณความนิยม นักเรียนคิดว่าคอมพิวเตอร์จะเลือกอาหารอะไรให้ และมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมาดูกันเลย คอมพิวเตอร์จะทำการเอามาคำนวณดังนี้ 0.6 คูณคุณภาพ บวก 0.4 คูณความนิยม ในอาหารหลักทุกเมนู และได้คะแนนดังนี้ สรุปแล้ว อาหารที่มีความนิยมสูงสุดคือ ข้าวยำ มีใครทายถูกบ้างไหมคะ ว่าคอมพิวเตอร์จะเลือกอาหารอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้คอมพิวเตอร์ช่วยตัดสินใจแทนเรา เราต้องออกแบบขั้นตอน หรือเงื่อนไข ในการเลือกให้ชัดเจนก่อนว่าอะไรคือข้อมูลเข้า Input และอะไรคือผลลัพธ์ที่เราต้องการ Output วันนี้เราก็เรียนจบเรื่องที่ 3 การคำนวณแบบคอมพิวเตอร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณแบบคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยให้การแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์เป็นระบบและง่ายขึ้นค่ะ สุดท้ายอยากให้นักเรียนทบทวนสิ่งที่เรียนมาด้วยการทำแบบทดสอบหลังเรียนกันก่อนนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อสั้นๆ เท่านั้น ใช้เวลาไม่นานค่ะ พร้อมแล้วเปิดแบบทดสอบแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ